อืมกูว่าเนี้ยโอเคเลยเว้ยแต่ว่ามึงปรับไฮไลท์ลงนิดนึงมันสว่างไปใช่ปะล่ะ
อืม
แล้วก็ มันก็ดึกแล้วด้วย
อืม
ไองานเนี้ยค่อยทำอาทิตย์หน้าก็ได้
อ๋อ
อืม
อืม
งั้นไปหาอะไรกินที่ปากน้ำไหมล่ะ
กูไม่ไปกูมีนัด เนี่ย
กูง่วง กูขอนอน
กูว่ากูจะทำงานต่อเรื่อยๆว่ะ
ง่วงมาก
รู้แล้วล่ะกูนัดเพื่อนเก่าไว้แล้ว
อืม
ไม่เป็นไรหรอก
ถ้างั้นก็แยกย้ายกันไปพักผ่อน
เจอกัน
แยกกัน
แยกกัน
อาทิตย์หน้าแล้วกัน
นอน
เจอ
แยก
ไป
กัน
กัน
ปิดคอม
นะ
นอน
ทำไมคนเยอะจังวะ ฮะอันนี้ เขาเรียกว่าอะไรวะที่เราเดินกันอยู่เนี่ย
ที่เนี่ยเหรอที่เนี่ยมันคือศาลากลางเว้ยเพื่อน
อ่าฮะ อ่า
เห็นปะ คน ออกกำลังกายเล่นสเก็ตบอร์ด แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะที่โล่งแจ้งที่ว่าให้ประชาชนมาแบบว่าออกกำลังกายได้ตลอดเวลานะ
อ๋อเป็นพื้นที่กว้างอะใครมาออกกำลังกายก็ได้เหรอ
ใช่แล้วก็
เดินไปเดินมามันก็หิวว่ะ
หิวเหรอ
ใช่มีอะไรแนะนำร้านอร่อยอร่อยไหมมีไหมแถวเนี้ย
ถ้าแถวนี้แล้วก็ศาลากลางนี่เจ้าเด็ดมีอยู่เจ้าเดียวก็น่าจะเป็นร้านปลาหมึกนายปาดนะ
ร้านอยู่ตรงไหน
เนี่ยใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวก็ถึงแล้ว
งั้น เดี๋ยวรอแถวๆนี้
ใช่
เดี๋ยวกูซื้อมาให้
โอ้ได้เลยเพื่อน
ได้เลยโอเค อย่าไปไหนล่ะมึงไปที่กูหลงเลย
ได้ โอ้ยไปเดี๋ยวเราไปอยู่ตรงเนี้ยใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวก็ถึงแล้ว
นะจ๊ะ
ไป
สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ
โอ้โหขอยืมในร้านหน่อยแล้วกันเนาะ
เอาเลยครับ ตามสบายเลยครับ
ผมหาร้านลุงมาตั้งนานจากในเน็ตจาก Facebook ผมตามมาใน Facebook
ครับ แล้วพอ
โอ้ แต่โอ้โห
แล้วจะกินอะไรดีอะลูก
มันเยอะอะลุง ผมเลือกไม่ถูกอะผมว่าลุงจัดไว้ผมดีกว่า
อ่ะเอาที่เด็ดที่สุดในร้านก็แล้วกันเนาะ
ผมขอ ใช่ครับเต็มที่สุดในร้านเลย
โอเค
โอเคครับ ร้านลุงเนี่ยเปิดมานานยังคะเนี่ย
เริ่มต้นใช่ไหม
ฮะ
เอาเริ่มต้นก็น่าจะกว่า30 ปีแล้วเรา
นานนะ
นานครับ <laughs> นานจนลงแก่จนกลายเป็นหนุ่มแล้วลูก
ฮะแล้วจุดเริ่มต้นของลุงคืออะไรที่แบบทำให้ขายดีขึ้นลูกค้ารู้จักขึ้นอะไร
ทำให้ขายดี เราก็ให้ความแบบจริงใจเขาอะ
ฮะ
มันถึงจะเราอยู่งานบริถ้าจริง ๆ แล้วเราเป็นงานบริการเนาะ
ใช่ครับเป็นงานบริการอย่าง
บริการให้ลูกค้าประทับใจ คือเขาต้อง ไม่มาครั้งเดียว หนีเรา เขาต้องมาหาเราสองสามครั้งสี่ครั้ง แล้วแต่
นี่
โอ้ย
ซื้อมาให้เราเพื่อน
เหี้ย
โอ้โหอย่างที่ร้านบอกเลย ลุงแกใจดีมาก ชิมก่อนนะ
เอามาดิ
ได้แต่ขอชิมก่อนนะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ว้าว ลอง
เฮ้ย อืม ทำไมมันถึงจะเด้งสู้ลิ้นขนาดนี้วะ
ใช่อ่ะ
สดชิบหายเลยว่ะมันเป็นเพราะอะไรวะเนี่ยทำไมถึงสดขนาดนี้
ใช่ใช่ ก็ ถ้าสดแสดงว่าเขาออกมาจากทะเลข้างหลังเราใช่ไหม
กูว่าใจลุงเขาน่าจะไปนั่งตกหมึกมาแล้วก็มานั่งขายตอน6 โมงเย็นเนี่ย
แค่ ลุงนี่เป็นทุกอย่างให้เขาเลยจริงๆเนี่ย
อืม
เมื่อกี้แค่ออเดิร์ฟเว้ยนี่แค่ออเดิร์ฟ
นี่ออเดิร์ฟ
ใช่
โอ้โห
ต่อไปร้านที่เราจะไป คือร้านที่แบบว่าจัดหนักจัดหนักจัดเต็ม
อาหารหลัก
รู้จักร้านนี้ไหมผัดไทยวงเวียนใหญ่
ผัดไทยวงเวียนใหญ่
ใช่
ดูดิ
อ่า
เออก็อยู่ตรงเนี้ยวงเวียนนี่ไงใกล้ๆเอง
งั้นมึงต้องพาไปแล้ว
ได้เลยเพื่อนโอ้โหแค่นี้
ได้เลยเพื่อน งั้นกินนี้หมดก่อนแล้วค่อยไป
สบายมาก โอ้ได้แจ่มเลยอันนี้หมดแน่นอน
กูซื้อใหม่ก็ได้กูซื้อใหม่อย่างนี้แหละหมดพวกมึงนี่แหละ โอ้ทำไมบรรยากาศมัน feel คล้ายๆกับเยาวราชแล้วแถวเนี้ย
เอาที่เนี่ยเขาเรียกว่าเยาวราชสองไม่รู้เหรอ
ใช่เหรอ
ใช่ในแหละปากน้ำบ้านเรา
อ๋อได้ยินอยู่ คล้ายๆเยาวราชอยู่นะ
ใช่ feel คล้ายๆกันของกินก็คล้ายๆกันแต่แค่ว่าเออไม่มีของชำร่วยแค่นั้นแหละ
เออแต่ก็สวยดี อ่ะฮะ อ่า ถึงแล้วทีสวัสดีครับป้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้อะไรเอ่ยผัดไทย
ว่าไง ผัดไทย
อ่า
มังสวิรัติไม่มีเนื้อสัตว์
มาฮะป้าขายตรงนี้มากี่ปีครับป้าร้าน
ป้าขายเหรอ
ครับ
ก็28 29 ปีแล้วมั้ง
28 29
แต่ว่าน้าขายมา20 ปี น้าคนที่ผัดไว้ก่อนเนี่ยผัดไว้20
อ๋อ
ปี
อ่าฮะ แล้วมันปกติคนเยอะอย่างนี้ไหมครับป้า
ไม่เราเป็นบางวัน
เป็นบางวัน
อืม
ครับแล้วก็เมนูร้านป้ามีอะไรมั่ง
ไม่มีป้าเป็นมังสวิรัติไม่มีเนื้อสัตว์มีอย่างเดียวเส้นก็อย่างเดียว
อ๋อคือไม่อย่างเดียวเลย อืม
เนาะ
ครับ
เออได้ได้แล้วจ้าเออจ้าสวัสดีจ้า
ของผมได้แล้วใช่ไหมครับ ขอบคุณครับไป ขอบคุณครับ ฮะ
อืม
อ่า ป้าปลาป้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 าได้แล้วน้องได้แล้วน้อง
โอ้ยมาเลยเว้ย
อ้าวเดี๋ยวพี่ขอเก็บแม่งก่อนนะครับ จะทานแล้วนะครับทานแล้วนะครับ มา เริ่มเลยดีกว่า ดูเส้นสิ
โอ้ยเส้นเยอะเหลือเกินป้าแกให้เยอะเหมือนกันเนี่ยไปครับกิน เอา เร็ว โอ้ลมแรง
อืม อร่อย สุดยอด
ไม่ต้องปรุง
ไม่ต้องปรุงเลยไม่ต้องปรุงเลยแค่นี้ก็หวานแล้วพอดีแล้ว
อืม
ส่วนใครที่อยากกินเผ็ดอยากกินหวานแล้วก็เติมตามเอา ป้าเขาปรุงมาเรียบร้อยหมดแล้ว
ป้าเขาปรุงมาเรียบร้อยหมดแล้วใช่
ใช่
สุดยอด
<laughs> พูดพร้อมกันเลยอ่ะให้บ้า
อ่ะ เออแล้ว เสร็จแล้วไปไหนต่อเนี่ย
อืม รู้จักร้านนี้ไหม
แล้วอะไรว่ามา
บัวลอยกัลยา
บัวลอยกัลยาเฮ้ยอยู่ใกล้นี่เองเนี่ยเข้าไปในอีกหน่อยก็ถึงแล้ว
ถูกต้อง ใช่เหรอ
ใช่เดี๋ยวพาไป
ได้กินก่อนกินก่อน
ได้
กินก่อนกินหมดก่อนค่อยว่ากัน
งัก
ไม่ทันแน่ลุงสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้โหเป็นไงลุงขายดีเหรอวันนี้
ครับ ขายดีครับ
ขายดีเนาะ
ค่ะ
เหลืออะไรบ้างเนี่ยลุงแต่ละอย่าง
ตอนนี้ก็เหลือเครื่องเหลือครบอะฮะแต่ขาดแค่เผือกอย่างเดียว
เหลือครบเลยเหรอ เปลือกหมด
อ่า
แล้วร้านลุงเนี่ยเปิดมาไงเปิดเป็นร้านเป็นไงไงเป็นไงมาไงร้านลุง
ทีแรกก็ ทำอยู่ในครอบครัวนะครับ
ฮะ
ขายหลายที่อยู่แต่ก็คือดั้งเดิมก็มานี่เลยเป็นอาชีพดั้งเดิมของแม่
อือฮึ
ก็ทำขนมหวานมาตลอดอย่างเงี้ย
อ๋อต่อจากแม่มาอีกทีนึงเป็นของครอบครัว
ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วทุกวันขายหมดอย่างนี้ไหมหรือไม่หมด
หมดหมดหมดส่วนใหญ่หมดทุกวัน
หมดเลย แล้วเมนูในร้านลุงมีเมนูอะไรบ้างครับแต่ละร้าน
แล้วก็มี บอกเม็ดก่อนนะ
ครับ
เม็ดเนี่ยมันรวมมีฟักทองมีเผือกมีข้าวเหนียวดำปกติจะมีใบเตยแต่วันนี้ไม่ได้ทำวันนี้ทำไม่ทันก็เลยทำแค่นี้
ฮะ งั้นเผื่อเลยเดี๋ยวผมเอา
อ่า
แบบธรรมดากับใส่ไอ้แบบเอาพิเศษใส่ไข่กับใส่เครื่องอย่างละถุงเลย
รับ
โอเค
ไข่ถุงหนึ่ง
ครับ
ตักใหม่
อ้าวของผมได้ยังครับลุง
ได้แล้วครับ
ไหนเอ่ยไหนเอ่ย
นี่ไว้นี่แล้วเสร็จแล้ว
ขอบคุณครับโอเคเดี๋ยวผมจ่ายตังค์
ครับครับ ครับผม
เรียบร้อยครับขอบคุณมากครับ
จ้าครับ
ปาปะลีปาปีปาโปปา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  นี่บัวลอยกัลยาน้องพี่ซื้อมาให้แล้ว
โอ้ยได้ไวดีจริง
<laughs>
แล้วเดี๋ยวนะ มาเป็นถุงอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
ไง
ทำไมจ๊ะ
มาเป็นถุงเนี่ยกูจะกินยังไง
อ้าวนี่พี่มีถ้วย
ไอ้เข้แม่งมีถ้วย
ใช่
เอามือกิน
พี่มีช้อนครบ perfect
เอองั้นแกะ
มึงอะแกะ
ไปครับเท
พวกเดี๋ยวได้กินแต่น้ำมีแต่น้ำเนี่ย
Oh my god
เต็มถ้วยฮ่าเสร็จกูสิ
หวานชิบหาย
<laughs> ขอก่อนนะ อิจฉาละสิ
ดูดน้ำไปกูด้วย
ดีจริงๆ มีของคาวมาแล้วกินของหวาน ดีจริงๆเลย
ไม่ร้อนเหรอวะ
มันเย็นกำลังดีแล้ว
อืม
บัวลอยนี่บอกเลยว่าเนื้อโคตรนุ่มเนียน บวกกับเนื้อบัวลอยนี่แบบมันมีหลายไส้ เห็นปะมันมีแบบทั้งแบบเป็นเผือกเป็นมันเป็นอะไรเป็นฟักทองมันมีหลายแบบใช่ก็ลุงเขาแกบอกเมื่อตะกี้เนี่ย
ข้อมูลเยอะเราเนี่ย อ้าวเหรอ
เออ
ยอดเลยวะ
ข้อมูลเยอะได้ไงก็ลุงแกบอกเมื่อตะกี้เนี่ย
ไม่ เอ้ย ก็ได้เวลาแล้วว่ะ
ทำไมอ่ะ
กูนัด ลุงน้องไว้เพราะกูต้องไปทำงานให้เขาต่อ
อ่ะฮะ เอ้าแล้วกูอ่ะ
เอาเดี๋ยว หาเพื่อนแถวเนี้ยเดี๋ยวก็มี
รู้แล้วนะ ไปเถอะคุณนัดเพื่อนถึงคนนึงไว้แล้ว
ใครวะ
เดี๋ยวมึงก็รู้